กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ มื้อนี้ก็สิมาแกงเห็ดพี่น้อง เห็ดเข็มแล้วก็เห็ดเผิ้งพี่น้อง
ตับควาย
เห็ดเผิ้งตับควายพี่น้อง สามดอกนี่ 40 บาทพี่น้อง แม่น้องแวกอยากเมื่อวานนี่เพิ่นก็เลยซื้อมาพี่น้อง มาพาละพา เดี๋ยวอาจจะเป็นคนแกงเอง
ส่ำนี้แหละเนาะ สบายดี
ก็ยายแกงงิ้วพี่น้อง ปอกจนค่ำ
สบายดีพี่น้อง บ่ปอกก็บ่แล้วเนาะ ค่ำก็นำมันแหละ กลางเว็นพัดลม ปอกบ่ได้
ฮ้อนพี่น้อง กลางเว็นก็ได้ แค่นี้แต่กลางคืน พอเย็นๆ นิดนึงพี่น้องเอ้ย
ให้แล้วนะ
ลงหน้าพร้อม
อันทางห้วยปลาแดก ทางนาไฟก้อนนะ มันออกตามห้วยนะ เห็ดอัน
อันนี้
เห็ดอันนี้เห็นเขาไปหา
แกงผสมผสานกันพี่น้องเอ้ย เห็ดปลูกกับเห็ดธรรมชาติพี่น้อง
บ่ต้องปอก
มือนำ โดย เก่งเก่งเก่ง เสียงลูกพ่อถ่ายคลิปอยู่ลูก
หมูเอาเสียงลงแล้ว
โดย โดย แกงกินยามแลงพี่น้อง มื้อนี้แม่น้องแวกเมื่อย ว่าผู้ข้าสิเป็นพ่อครัวคือเก่าพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เอามีดนะ แกงพี่น้องเอ้ย ผดแต่โดนแล้วพี่น้อง
แนวได้
ตำพริกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เข้าครัวคือเก่าเนาะ กราบสวัสดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ กินแลงพี่น้อง ได้ค่ำแล้วจ้ะพี่น้อง ผงชูรสพี่น้อง ประมาณนี้ เป็นว่าแกงหอยบ่ให้เผ็ด แกงเห็ดบ่เค็มพี่น้อง เกลือใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง แกง รอจักแป๊บอันพี่น้อง จัก 10 ปลายนาที ถ้า 10 นาทีรอเขาอีตู่ลงพี่น้อง ใบนางตู่ ใบแมงลักก็ว่าแม่น กดปกบอกครับพี่น้อง แฟลชก็เปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไม่พร้อมที่จะใช้งานในขณะนี้ แฟลชก็ได้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวนำพี่น้อง แม่น้องเล็กอาบน้ำแล้วพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง อาจจะอาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาแล้วก็อาบน้ำ รถจะเป็นไปไดคืออยากเป็นไข้เป็นหนาวไปไดพวกมื้อนี้ก็ดี อากาศมันฮ้อนโพดพี่น้องเอ้ย
แต่เคิงไปแล้วสิได้เอาไงคือหมู่เอ้ย มันบ่ค่อยไปทำงานไทย
ปานใดสิถืกเลขเนาะ ถืกเลขรางวัลที่ 1 เด้ ว่าอะไรก็ดี
ไปไทยได้
รางวัลที่ 1 ถืก ใช่แล้วบ่ไปได้เหรอ
คันไปกับลูกยังน้อยพี่น้อง ห่วงลูก จะกินหยังอยู่หยังพี่น้อง อยู่นำแม่นำน้องนั่นไปกันนี่ มีแต่อดไปพี่น้อง พอได้กินใส่ปากซะก่อนพี่น้อง ช่วงนี้ อาศัยว่าหากินนำแน่ ผักแมงลักต้องมันพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย
แมงลักลงพี่น้องเอ้ย อุกกระทึกนึกน้องพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็น เจ๊งคือตึกคือโคม บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นดอกพี่น้อง แต่ก็อยู่ไปกินไปพี่น้องเอ้ย กินส่ำเฮามีแหละพี่น้อง เออ ปรุงมันเป็นไง แซ่บบ่บัดนี้
แซ่บ แซ่บ หายถ้วนถ้วนเลยพี่น้องเอ้ย แกงอันเห็ดเผิ้งใส่อันกับเห็ดเข็มทอง <laughs> ใครเคยกินแบบนี้บ่
อาหารอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้ โจมออกบัดนี้ไปกินอยู่นอก มาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ สบายดีป้าลุงนะลูก สบายดีป้าลุงนะลูก คนเก่งแม่ เบิ่งโทรศัพท์นะ เอาลูก มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคน ชิมก่อนครั้งแรกนะนี่พี่น้อง กินเห็ดนี่ แมงไม้นะ
คนละจก
ครั้งแรกที่กินเห็ดอันเผิ้งอันนี้ แม่น้องไว้จ้า
มาพี่น้องมาเบิดสุผู้สุคนคือเก่า
กินพวม
มาเด้อเบิดสุผู้สุคน มาผู้ขาจะไปกินเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าว
มา
มากับพี่น้อง เอาไปมาย่างใกล้ก็บ่ได้ <coughs> กันย่านได้สิมาพี่ซัง สวัสดีพี่น้อง
ไอ้กินข้าวมาลง
กินข้าว
เอาลูก
หอมเด้
แล้วแม่สีทอดไข่ฮะ แม่คั่วไข่
อยากกินต้องอดก่อน
มันก็ชิ้นแห้งเลยค่ะ
บ่ กินแห้งบ่
เอาไปเลย ตักกินเลยนอน
ฟังกันลูก อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เสียงฮ้อนก็แล้วก็เรียกโคตรฮ้อนเลย
มันฮ้อนเห็ด
สองมื้อแล้ว 2 วันแล้ว
มันฮ้อนเห็ดออก
เขาจะเอาได้เห็ดปวกแซ่บ
มันบ่ค่อยจะอิ่มเลยลูกเอ้ย นอน
ๆ บ่มีหม่องไปเลยแถวบ้านเฮาแบบนี้
อยู่ได้นะ ผมเรียกนะ
ยังบ่ทันมีภาษาอะแถวบ้านเฮา เขาอยากเข้าไปหาแต่หัวขนม
กินแล้วนะยามนี้นะ <coughs> เดือนเก้ากินบ่ได้ หาการยังเดือนเก้า เขาดำนาหาการเอาเห็ด
โอเค โอ้โห บ่ ก็จนแจ๊ะ เอากินเห็ดอันบดเนาะ เอากินเห็ดเผิ้งบด
บักบดแดง
ปัดเอาละ ปัดเอา
เดี๋ยวต้องแกอ้วนเขาจะไปลงมือ
มันสิพอสิได้ก่อน
ค่อยซื้อมาบ้านยังจังลง
ต้องไป
เอามาค่อยสาวจอง ที่นี้ก็ดอกมันบ่เห็นนะ ที่นี้ก็ปีน
อีนั่นเราไปหาอะไรกินหลาน น้องไว้มั่ง
เฮ็ดนะ
เฮ็ดอะไรนะ
เอาเป็นหาเป็นคนสองหาของบดเนาะ ก็คือหลาย มาหัวหน้าเขาคือกันแล้ว
กินหลายก็อยากเบื่อเฮ็ดอันนี้เขาว่า ตัวมันออกนอกหัวบาน
กกว่านะคะ มันเสียงเขาบอกอันบอกกูเมื่อ โอ้ย เขาอีเฮินหวานเก่า จำเป็นปีดูเว้ย
อย่าตาแล้วบางไอ้เบิ่งโทรศัพท์หลายลูก ตาสีแดงเบิ่งโทรศัพท์หลาย
เบิดพอดีพี่น้อง เห็ดตับควายพี่น้อง ยังเหลือแต่เห็ดเข็มทองพี่น้องเอ้ย มานี่ก็สมมาพอควรเลยพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเอ้ย ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง